ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของแม่นางพัทยานะคะ แม่เพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ยอมนะคะเพิ่นว่าเลข งวดที่ผ่านบ่เข้านะคะงวดที่ผ่านมานี่บ่เข้าเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ยอมงวดนี้เพิ่นมั่นใจนะคะเพิ่นมั่นใจเพิ่นก็เลยต้องขอปล่อยต้องงวดนะคะขอแก้มือใหม่นะคะมั่นใจให้เลข3ตัวมาก่อนนะคะแล้วเลข2ตัวล่างเดี๋ยวเพิ่นจะให้อีกที่หนึ่งนะคะ เพิ่นบอกว่างวดนี้มั่นใจบ่ยอมนะคะ งวดนี้เพิ่นก็ให้มามีแต่3ตัวล้วนๆนะคะ3ตัวล้วนๆเน้นอยู่แค่2คู่นะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่นางพัทยา งวดวันที่16ตุลา2566นะคะ แม่หวัดดีค่ะ ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ
แม่หนูโทรมารบกวนแม่ปะค่ะ
บ่ แม่บ่ได้เฮ็ดหยังฝนตกนี่
หนูนึกว่าแม่ขายของย่านแม่บ่ว่าง ตอนกลางคืนมันกระเดิกหนูก็บ่กล้าโทรกลับ
เออแม่ มื้อก็บ่ว่าง เออมื้อนี้ว่างอยู่
ค่ะ
เอามื้อคืนนี้แม่ส่งเลขไปให้
ค่ะ
มันมีแต่สามตัวบนเฮ็ดสามตัวบนไป
ค่ะ
ได้จักคู่อ่ะ ลืมแล้วนะ
สิบ่สี่สี่หาคู่
ลานเลขล่างแม่มันเฮ็ดเที่ยยังอยู่
ค่ะเอาแต่สามตัวบนก้อนก็ได้แม่
ค่ะสามตัวบนก่อนล่ะแต่ว่าวันหนึงนี่ก็ขอโทษ FC แน่เด้อบอกเพิ่นแหน่ มัน
บ่เป็นหยังค่ะ
แม่น่ะนาไปซื้อ66ไว้ดันไปขึ้นเขาโอ้ยเนี่ย
โอ้ย <laughs> เป็นหยังคือขึ้นค่ะ
เดี๋ยวบอก อันซื้อตัวนั่นตัวนี้ บัดนี้
อืม
66นี่เอาก้อนหมู่เหรอเด้
ค่ะ
บัดนี้แล้วมาซื้อตัวนี้ว่าเจ้าของเหมือนเงินหลาย
ค่ะ
ผัดมันคักบ่ได้บ่หยังดอก
ค่ะ
เออ แต่ว่างวดนี้แม่มั่นใจ
ค่ะ
ว่า มั่นใจมีตัวเน้นอยู่สองตัว835กับ473หั่นล่ะ
เอาแม่เอาเลขวิ่งก้อนค่ะ
เอาเลขวิ่งกะ งวดนี้มันตัดบ่ได้เด้มันได้สามตัวเลยบนน่ะ
ค่ะค่ะ
เออ473
มีสี่มีเจ็ดมีสามค่ะ
เออ หาทั้งเทียมันสิมามันนี่มากันนำกันรถเด้สามตัวตกเป๊ะรถเด้
ค่ะเราก็ จับคู่เลยค่ะ
จับคู่ก็คือ เป็นคู่สามตัวก็คือ8
8
835
8 3 5
6 3
6 3 5
แล้วก็ ตัวร่องก็คือ8 3 4
8 3 4
6 3 4
6 3 4
แล้วการ473
473
นั่นมันคือเลขหลัก แต่ว่า มันเคยมานำกัน
ค่ะ
คือแม่เคยเฮ็ดได้417มันก็ออก417เลยมันก็เป็นเลขแบบนี้ล่ะมันตัดบ่ออกจังซี่ล่ะ
ค่ะ
แต่แม่เลย มันก็เข้ารัดจัดคู่ไว้พร้อม คิดว่าขั้นบ่แม่น ตัวเน้นมันนี่ขั้นบ่แม่นนั่น835นี่ก็สิเป็น473แม่คิดว่าน่ะ คิดว่ามันสิไปทำนองนั้น
ค่ะ
ก็เลยเอาส่งไปให้เบิ่งนี่ล่ะ
มันมีหาชุดแม่นบ่ค่ะแม่เลขสามตัว
มีหาสูตรมีหลักร้อยสองตัวอันมันสิอยู่ของมันต่างหาก มันสิมีหลักร้อยสองตัวคือ6กับ8
สูตรนี่เป็นบนอย่างเดียวแม่นบ่ค่ะแม่
เป็นบนอย่างเดียว บ่ลงล่างแล้วก็บ่กลับอีกพ้องถ้ามันออกบ่กลับเลยมันจะออกเรียงกันแบบนั้นเลย
อืม
ถ้ามันบ่ออกก็คือบ่ออกถ้ามันออกมันสิตรงเป๊ะเลย
ค่ะเล่น เดี๋ยวเด้อค่ะหนูทวนจักหน้อยหนึ่ง
จ้ะ
แนวทางของแม่นางพัทยางวดวันที่ 16 ตุลา 2566โทรศัพท์ย้อน บนเลขวิ่งบน
เคยได้ยิน ฝนตกที่กันเนี่ยฝนตกที่อยู่บ้านแม่น่ะ
นะคะ เลขวิ่งบนมี4มี7มี3
จ้ะ
จับคู่ให้8 3 5 6 3 5 8 3 4 6 3 4 4 7 3เป็นบนอย่างเดียวตัวเน้นก็คือ
ตัวนี้คือ473กับ835
ค่ะ473กับ835ขอบคุณแม่หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางวันนี้ FC สวัสดีกับแนวทางของแม่นะคะ
2-3 มื้อก่อนค่อยสิส่งกันเลขล่างไปให้
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่นางพัทยา เสียงเพิ่นสิถอนกลับจักหน่อยนะคะแต่ว่าตัวเลขก็ชัดเจนนะคะเดี๋ยวนนทิยาอธิบายอีกรอบนะคะแนวทางของแม่เพิ่นก็แยกบนแยกล่างนะคะเพิ่นให้มาก่อนคือสูตรนี้เป็น3ตัวบนนะคะแล้วเลข2ตัวบนก็ให้ตัดเอาอยู่ในนี้นะคะถ้าแนมจริงๆดูจริงๆเลข2ตัวบนมันจะมีแค่3 5 3 4กับ7 3มีเท่านั้นนะคะ สังเกตดีๆนะคะแต่ว่าเพิ่นให้เลข3ตัวมาก่อนนะคะ แนวทางของเพิ่นก็มักจะให้ต้องงวดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวนนทิยาจะอธิบายอีกรอบนะคะทำความเข้าใจกับตัวเลขนะคะ แนวทางของแม่นางพัทยางวดวันที่ 16 ตุลา 2566 นะคะ เพิ่นให้เลขวิ่งเลขแลน มี 4 มี 7 มี 3 นะคะ สามารถวิ่งได้บนล่างนะคะ แต่ว่าเพิ่นบอกว่าเน้นบนนะคะบนอย่างเดียว
ปีปีปี
3 ตัวมี 8 3 5 6 3 5 8 3 4 6 3 4 นะคะ แล้วก็7 4 7 3 นะคะ ตัวเน้นคือ 473 กับ 835 นะคะ เป็นตัวเน้น เลข 3 ตัวรู้สึกจะว่าจะมี 35 34 กับ 73 นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นบนอย่างเดียวนะคะ ไม่เกี่ยวกับล่างนะคะ ใกล้ๆมือแม่เพิ่นจะให้เป็นเลข 2 ตัวล่างอีกที่หนึ่งนะคะ แต่วันนี้เพิ่นให้ 3 ตัวบนมาก่อนนะคะ นนทิยาก็ เป็นสื่อนำเสนอนะคะบ่สามารถรู้ว่าอาจารย์ใดจะเข้าอาจารย์ใดก็ใกล้เคียงนะคะ ทุกคลิปเฮาทายทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยาก็ขอจบคลิปแม่นางพัทยางวดวันที่ 16 ตุลา 2566 ไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าพบกันใหม่โชคดีสวัสดีค่ะ
ไปเลยตกไปไหม